ต่อวันนะ
อืม
เคสดูดวงเนี่ยกี่เคสมากที่สุด
เคยเจอ หนูเคยดูชนิดที่ว่าอ้วกแตกอะ แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ปะ อ้วกให้เสร็จ คือหายใจไม่ออกเหมือนถูกถูกเอามือบีบหัวใจเอาไว้แล้วก็เหมือนถูกเท้าใหญ่ๆสองข้างอะเหยียบ
อืม เหยียบ
อืม
ประเทศไทยปีนี้ภัยพิบัติแรงๆเนี่ยที่ต้องรับมือมีอีกไหม ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับซานินะคะในรายการปากต่อปากนะคะวันเสาร์เวลาบ่ายสองค่ะเป็นรายการที่จะชวนเหล่าซุปตาเนี่ยมาบอกพิกัดดีพิกัดเด็ดของดีของถูกของอร่อยแล้ววันนี้ค่ะแขกรับเชิญที่เราได้มาไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะเพราะเขาต้องไปหลายเคสมากเขาเป็นคุณหมอค่ะแต่เขาคือหมอปลายพรายกระซิบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าหมอปลายพรายกระซิบเนี่ยคำนี้มาจากไหน
อ่ามาจากพี่วูดดี้
พี่วูดดี้เป็นคนตั้งให้
ใช่ค่ะจะเป็นหมอผีปลายเหรอ
เออ เออ
มันก็ประหลาดก็หมอปลายพายกระซิบไปเลยจบ
เออ แล้วแล้วเรื่องเหล่านี้หมอปลายแบบรู้มาจากไหน
อืม ท่านบอก ท่านยมบอก
ยมมาบาลเหรอ
ใช
เดี๋ยวนะ
่
มายังไงอะ
มาบีบเลยอ่ะทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ทำเดี๋ยวก็ได้กลับอยู่ข้างล่าง
ก่อนที่จะไปไปฟังเรื่องหนักหนาสาหัสเดี๋ยวหมอปลายทานไปด้วยเดี๋ยวซานิถามไปด้วย
<laughs> อืม ได้จ้ะ
คำว่าท่านยมอะ
อืม
มาเจอตอนไหน
สิบเจ็ดคือตัวแดงตัวใหญ่
เออเออ
แล้วร้อนร้อนเหมือนไฟท่านก็มาแบบว่าพาไปเที่ยว ใช่พาไปเที่ยวก็คือวิ่งลงข้างล่างข้างล่างเสร็จดีดขึ้นข้างบนมันเร็วมากแล้วเหมือนเราวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะเหมือนดวงจิตกับตัวมันไม่เข้ากันแล้วหลังจากนั้นมันเริ่มเป็นอาการเหมือนแบบ
อืม หมายถึงว่าเราไม่กลับร่างเหรอหมายถูกปะ
มันกลับแต่เหมือนมันมันเข้าไม่สนิทอะ
อืมเดี๋ยวนะแปลว่าตอนที่หมอปลายออกมาหมอปลายต้องเห็นตัวเองนอนอยู่ดิ
อย่างเงี้ยอืม ใช่
คือเราเห็นภาพตัวเองนอนอยู่เลยเหรอ
ใช่คือช่วงที่หนูเป็นหนัก
โอ้โหเรื่องมันเครียดมากขอเออเกรหน่อย
ๆอะไรต่อนะ
เห็นท่านยม
พี่ซันนี่เคยได้ยินคำว่าธาตุแตกปะตอนนั้นจำได้เลยหนูเป็นเชียร์ลีดเดอร์เข้าห้องน้ำไปอะเลือดออกจมูก เลือดออกหู น้ำตาไหลแล้วก็โชคดีที่มีโทรศัพท์ก็โทรหาแม่แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
อืมซึ่งแม่ก็ตอนนั้นแม่ก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะลูกเป็นอะไรคิดว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
คือไม่รู้เป็นบ้าอะไรใช่แต่พอคุณแม่มาช่วยปุ๊บก็เลยไปหาร่างทรงไปหาอะไรอย่างนี้ว่าเออลูกเป็นอะไรหนูนั่งเงี้ยวันพระใหญ่อะวันที่โดนท่านเข้าครั้งแรกอะค่ะคือหายใจไม่ออกเหมือนถูกถูกเอามือบีบหัวใจเอาไว้แล้วก็เหมือนถูกเท้าใหญ่ๆสองข้างอะเหยียบ
อืมอืม อืม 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 เหยียบ
หลับตาลืมตาไม่ได้แล้วก็หายใจหอบเฮือกเฮือกเฮือกอย่างเงี้ยแล้วก็มีผู้ชายผมยาว
อืม อืม
มีงูที่คอแล้วก็ผู้หญิงเอ่อผมยาวแล้วขี่เสือแล้วก็มือหลายๆมือเด้งดึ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 งอย่างเงี้ยมันลอยมาผ่านหน้าแล้วก็
เดี๋ยวนะพระศิวะเหรอ
คือพระศิวะกับพระแม่กาลีที่หนักกว่านั้นอะคือเหมือนท่านกำลังจะออกแล้วเหมือนผ้าสาลีท่านกำลังจะหมดนิ้วอะหนูเอามือปัดเงี้ยรังเกียจกูเหรอรังเกียจกูเหรอ
อืม
เข้าเลยจ้ะทีนี้ก็ชาทั้งตัวหนักร้องไห้กว่าเดิมแม่บอกไม่รอดแล้วไปจุดธูปสิบหกดอกบอกขอขมาหายคือคุณแม่มาสารภาพว่าตอนที่ท้องทำงานอยู่แถวสีลมผ่านวัดแขกปกติคนทั่วไปเนี่ยเวลาไปขอลูกต้องขอแค่เทพองค์เดียวแม่หนูไม่จ้าขอทั้งวัด
อืม อืมอืม ขอทุกเทพ ความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเขาก็ขอจากเจ้าแม่กวนอิมบางคนก็มาทางทางแขก
อ่า ใช่ ค่ะ
แต่นี่คือรวมเลยมีพระแม่กาลงกาลีด้วยคือขอทุกอย่าง
ครบเซตพระกฤษณะก็มาท่านยมก็มา
เออ แต่คราวนี้นะต้องเล่าอย่างนี้ต้องแอบเท้าความไปว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยหมอปลายจะเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่แต่ชีวิตบอกตัวเองว่าฉันจะยื้อยื้อให้สุดทางเลยเพราะฉันไม่ต้องการจะเป็นหมอปลายพรายกระซิบเหมือนทุกวันนี้
อืม ถูกต้อง ใช่ ค่ะอืม
หนีไปอยู่ต่างประเทศเลย
ใช่
อืม
หนีไปหนีไปเรียนคิดว่าจะไปเรียนเอกที่นู่นพอไปถึงปุ๊บก็ป่วยซ่าไงโดนแมลงกัดพอมันกัดปุ๊บเนี่ยภูมิมันจะตกตอนหลังเที่ยงคืนแล้วผื่นมันจะเป็นจุดๆๆๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ตัวเริ่มเหลืองเช้ามาก็ไปเรียนไม่ได้คือใกล้ตายละก็เลยบอกว่ากลับเถอะ
อืม
ก็เลยมาเข้า ไอ ซี ยู ท่านก็เลยบอกว่า ต้องทำงานแล้วนะไม่งั้นไม่หายเพราะว่ามันมันมีสาม
อืมอืม
stage ถ้ามันเป็น stage ที่สามคือตับกับปอดเนี่ยมันจะมีปัญหามันอาจจะไม่ทำงานหรือมันติดเชื้อหนักอะไรแบบเนี้ย
อืม เออจะเรียกอย่างนี้ได้ไหมอ่ะเรียกเหมือนเป็นการซื้อชีวิตได้ไหม
อืม อารมณ์นั้น
แลกกับการที่คุณจะตายกับอีกสิ่งหนึ่งคือคุณเลือกที่จะ
อืม ใช่
อยู่ช่วยดีกว่า
คือตอนนั้นน่ะไม่คิดอะไรคิดแค่ว่าสงสารป๊ากับแม่
อืม
เพราะว่ามันไม่มีใครบ้านหนูมีกันอยู่สามคนใช่ก็แบบว่าเออป๊ากับแม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ให้ทำอะไรก็ทำวะ
ลูกคนเดียวอืม อืม
ยอมพอยอมปุ๊บมันก็เริ่มมีคนเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยน
และก็สิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่านิยมเลยละกันสำหรับคนทั่วไปเลยใครเจอหมอปลายคือหมอปลายดูดวงให้หน่อย
อืม อืม ค่ะ
ต่อวันนะ
อืม
เคสดูดวงเนี่ยกี่เคสมากที่สุด
เคยเจอ แล้วหนูก็เห็นเหมือนเป็นผู้หญิงแขนยาวๆขายาวๆเหมือนมันไม่ใช่ผีปกติอะคือเกิดมาไม่เคยเห็นผีลักษณะนั้นเขาแบบ
อืม
สี่ขาคานสี่ขาไปที่เด็กอะโดนชนิดที่แบบว่า คือเข้าห้องน้ำไม่ได้สามเดือนอะ
มันล็อกเหรอประตู
ประตูมันปิดตาย อืม
ประเทศไทยปีนี้ภัยพิบัติแรงๆเนี่ยที่ต้องรับมือมีอีกไหม ปากต่อปาก ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
และก็สิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่านิยมเลยละกันสำหรับคนทั่วไปเลยใครเจอหมอปลายคือหมอปลายดูดวงให้หน่อย
อืม อืม ค่ะ <laughs>
ต่อวันนะ
อืม
เคสดูดวงเนี่ยกี่เคสมากที่สุด
เคยเจอเคยเจอห้าสิบ
ฮะไม่ต้องนอนกันแล้วมั้ง
ไม่ต้องนอนคือตอนนั้นชีวิตแบบแย่มากที่สุดของชีวิต
อืม สุขภาพเราก็แย่ลงไปด้วย
มันแย่สุดๆค่ะคือเขาไม่สนใจเราเลย
อืม
แม้แต่ว่าคุณจะกินข้าวหรือยังหรือคุณไปเข้าห้องน้ำคุณรีบกลับมาได้ไหมฉันรออยู่นานแล้วหนูเคยดูชนิดที่ว่าอ้วกแตกอะแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ปะอ้วกให้เสร็จเวลานั้นคือตีสามจ้ะ
น่าทำของใส่เหมือนกันนะไม่ชมไม่คิดจะสงสารหมอเลยไง
ไม่พี่รอได้จะตีสามอืม
เออ แล้วก็นอกจากดูดวงอีกเคสหนึ่งที่แบบคนงงนะ
อืม
ปราบผีว่ะ
จริงๆหมอปลายเนี่ยหมอเนี่ยหนูไม่ใช่หมอรักษาโรค
อืม
หนูจะวงเล็บตลอดว่าเป็นหมอผีแก้กรรมทำแท้ง
อืม ค่ะ
ใครทำแท้งมามีเด็กตามเงี้ยอันนี้คือหน้าที่หลักแล้วก็ปกติหนูมีงานคือล่าผีต่างประเทศอยู่แล้ว
เออเออ เคสที่แบบเราไปเจอแบบต่างประเทศเนี่ยมีเคสที่แบบเรารู้สึกว่าโอ้โห
จริงๆมันหนักทุกเคสแต่เคสหนึ่งที่ประทับใจที่สุดที่แรกเลยคือแบบ
เดี๋ยวนะเป็นผีมันมันไม่น่าประทับใจ
ประทับใจมากเพราะว่าภูมิใจในการวิ่งเร็ว
คือ
<laughs> วิ่งแบบวิ่งสุดชีวิตอะวิ่งในความมืดด้วยคือที่ไต้หวันมันมีอุโมงค์หนึ่งค่ะ
เออ อืม
ก็เหมือนเป็นทางรถธรรมดาสมัยโบราณตั้งแต่สมัยสงครามโลกใช่ป่ะคะแล้วเขาก็เป็นทำเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วเขามาเจาะอุโมงค์ใหม่เพื่อให้รถผ่าน
อืม
แล้วทีนี้ตอนเดินเข้าไปเนี่ยมันก็ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มไฟมันดับ
ในอุโมงค์เหรอ
ไฟในอุโมงค์มันดับปุ๊บมันดับตอนที่แยกกันอยู่แล้วหนูอยู่กับตากล้องแล้วเด็กก็กรี๊ดขึ้นมาแล้วก็เสียงกรี๊ดของน้องอ่ะมันไม่ใช่เสียงน้องแล้วน้องเป็นดาราแบบอายุประมาณสิบเก้าดารามาเลใช่เฮ้ยไม่โอเคละมองอะไรก็มองไม่เห็นเพราะมันมืดไปหมดก็ตัดสินใจวิ่งในความมืดวิ่ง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 เจออะไรก่อนก็คว้าไปก่อนนั่นแหละพอไฟมันไปส่องอ่ะตาเขามันเป็นสีแดงๆแล้วเราก็เอาธูปวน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 พอพอทำพิธีเสร็จไฟอุโมงค์ติดจ้ะก็โอเคพากันออกมาบอกอยู่ไม่ได้แล้วในอุโมงค์ไปหาที่ถ่ายข้างนอกข้างอุโมงค์มันขึ้นมาเป็นเขาแล้วก็เป็นเหมือนแบบเหมือนกระท่อมเล็กๆอะค่ะ
อืม ดาราของต่างประเทศอ๋อ อืม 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 อืม
ก็ให้น้องอีกคนหนึ่งก็เด็กๆเหมือนกันอะไปนั่งคนที่สามเขาบอกว่าหมอปลายไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเด็กร้องเองแล้วหนูก็เห็นเหมือนเป็นผู้หญิงแขนยาวๆขายาวๆเหมือนมันไม่ใช่ผีปกติอะคือเกิดมาไม่เคยเห็นผีลักษณะนั้นเขาแบบ
อืม
สี่ขาคานสี่ขาไปที่เด็กอะไปไม่โอเคไปก็วิ่งเข้าไปพอวิ่งเข้าไปปุ๊บคือเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นนะหยิบเทียนอะยัดเข้าปากแล้วน้ำตาเทียนคือแบบไหลอย่างเงี้ยแล้วก็ผ้าคลุมพอผ้ายันคลุมกรีดแบบ สามคนสี่คนจับไม่อยู่อะ
อืม
เจอหนักกันขนาดนั้นนะคะ
แล้วสุดท้ายออกไหม
ก็ออกก็ต้องเอากันจนออกก็คือเอาผ้ายันมัดแล้วก็พากันขึ้นรถแล้วออกไปจากนั้นแล้วค่อยทำพิธีออก
อืม แล้วสุดท้ายหมอปลายไปรู้ไหมว่าตรงอุโมงค์นั้นอ่ะมันมันเกิดเหตุการณ์อะไร
ใช่ คือเขาเป็นที่ฝังศพมาก่อน
อ๋อ
ใช่แล้วก็เหมือนกับมันเป็นป่า
แต่ตอนแต่ตอนทีมงานพาไปเนี่ยไม่ได้เล่าเลย
ไปด้วยกันไม่รู้คนท้องถิ่นเขาบอกว่าที่เนี่ยผีดุ
อืมอืม
ไปถ่ายที่นั่นก็จบ
อ๋อแล้วเวลาแบบที่เราไปช่วยคนช่วยเคสต่างๆไม่ว่าจะดูดวงปราบผีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลกับร่างกายเราไหม
เออ จ้ะ อืม มีอะค่ะมันกระทบอยู่แล้วคือเวลาที่เราเห็นน่ะผีเขาก็จะวิ่งมากระแทกเราก่อนหรือเวลาหนูทักอะไรใครที่มันจำเป็นต้องทักเขาจะรู้หน้าที่ว่าฉันจะเกาะคนนี้แต่เธอมาบอกให้เขาแก้ฉันจะเอาคืนมันก็จะกระแทกกลับมาหาหนูหนูก็เลยแบบว่าเออบางครั้งมันต้องทำบุญหนักมากๆหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ควรทักเราก็จะไม่ทัก
อืม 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 อืม
อืม
แล้วเคยมีไหมแบบว่าหมอปลายหนูอยากให้ผัวหลงทำของให้หนูหน่อยมันต้องมีใช่ไหม
อืม เยอะ เยอะ
ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วเราทำให้เขาไหม
คือการทำของมันมีหลายประเภทมันมีใสขาวใสแดงใสดำ
อืมแล้วตัวเราอะ เคยโดนของไหม
โอ้ย โอ
ใค้รมันทำเนี่ย
เออก็ยังงงอยู่ว่าเขาคิดไงเขาถึงทำหนู
อืม
โดนชนิดที่แบบว่า คือ เข้าห้องน้ำได้สามเดือนอะ
มันล็อกเหรอประตู
ประตูมันปิดตาย <laughs> ประตูนี้ปิดตายเลย
ไม่ได้ประตูนั้นนะประตูนี้ กินอะไรเข้าไปก็คือไม่ออก
คือไม่ออกสวนก็ไม่ออกประจำเดือนก็หยุดไปประมาณห้าเดือน
อืม
แล้วก็ปวดกระดูกมากคือไปหาหมอหมอบอกเป็น เอส แอล อี เป็นรูมาตอยด์เป็นไทรอยด์ต่ำเป็นทุกโรคเลย
อืม อืม
ก็เลยไปหาเพื่อนที่เขาแก้ทางเนี้ยเป็นพวกมงอะค่ะเขาไข่มาลูดที่ตัวไข่ออกมามันเป็นสีดำๆอยู่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตะปูออกมาเป็นแบบทั้งใหม่และเก่าอะ
อืม
มันคาอยู่ตามข้ออะมีทั้งหิน มีทั้งลักษณะที่คล้ายๆเหมือนดอกไม้ แล้วก็มีตะปู แล้วก็เหมือนกระดูกอะเศษกระดูก
แล้วสุดท้าย สุดท้ายเรารู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ
อืม ก็รู้อะค่ะ แต่ก็ปล่อยเขาไปถึงเวลาเวรกรรมมันก็กระแทกกลับเองแหละ
อ่าอันนี้อันนี้ถามเผื่อแบบทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะซันนี่ถามเผื่อทุกคนเลยเบญจเพสมีจริงไหม
ค่ะ จริง ไม่ได้เชื่อแค่คนไทยจีนก็เชื่อ
อายุเท่าไหร่บ้าง
ตอนเนี้ยคนรู้ทันว่า ยี่สิบห้า จะต้องทำบุญ
อืม
สังเกตดูนะ ยี่สิบห้า ตอนเนี้ยคนดวงดีกันหมด ออกมายี่สิบหก
เออ
ปุ๊บ รถชน ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บ มีปัญหา
อืม
เพราะว่าเบญจเพสมันเปลี่ยนละ ตอนนี้เบญจเพสคือ
อ๋อเปลี่ยน
ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด แล้วเบญจเพสพวกเนี้ยค่ะ คุณจำปีไว้เลยว่าดวงคุณตกช่วงไหน มันจะมาซ้ำอีกทีช่วง สิบ ปี ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตกใช่ปะ
สมมติสมมติ สมมติเออจะมาซ้ำอีกทีตอนสามหกสามเจ็ด
ก็จะเป็นสามหกสามเจ็ดแล้วก็สี่หกสี่เจ็ดห้าหกห้าเจ็ดอืม
คราวนี้หมอปลายอะดังอีกเรื่องหนึ่งคือดังเรื่องที่โควิด
อืม เออ
สถานการณ์บ้านเมืองคือหมอปลายพูดอะไรมาแม่นทุกอันคราวนี้ต้องถามมารายการเราแล้วเนี่ย
อืม
ประเทศไทยปีนี้ไม่อยากถามเลย ภัยพิบัติแรงๆเนี่ยที่ต้องรับมือมีอีกไหม ปากต่อปาก ปากต่อปาก
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
บูตี้ฟิกอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างยืดบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
อืม
ประเทศไทยปีนี้ไม่อยากถามเลย ภัยพิบัติแรงๆเนี่ยที่ต้องรับมือมีอีกไหม
มีทั้งเรื่องดินแล้วก็น้ำน้ำท่วมเนี่ยมาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดินเนี่ยคือที่เพิ่งขึ้นมาก็คือกลัวจะเป็นเรื่องพวกแผ่นดินไหว
อืม บ้านเราเหรอ
ใช่ มันคือเป็นเอฟเฟกต์กันมาอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่อื่นแล้วก็กระทบมาถึงเราเพราะที่จริงไอ้แผ่นเปลือกโลกมันก็คือแผ่นเดียวกัน
ใช่ กระทบมาถึงเรา อืม เพียงแต่รอบเนี้ยมันมันสะเทือนมันจะไม่ใช่เหนือกับใต้แล้วกลัวมันจะมาทางอื่น
อืม
ใช่แล้วก็ภูเขาไฟที่มัน <laughs>
กูต้องย้ายไปไหนเนี่ย โอ้
ใช่แผ่นเปลือกโลกมัน
ขขยับตัว
กัน ใช่แล้วมันมันแรงกว่าทุกครั้ง ไม่เป็นไร
ก็คือสิ่งที่ต้องสิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าประมาท
ค่ะ ใช่
ใช้ชีวิตอย่าประมาท
ถูกต้อง
ระวังเรื่องน้ำระวังเรื่องดิน
อืม ใช่ค่ะ
มีอะไรอีก
เก็บเงินดีกว่าการเงินเศรษฐกิจอะไรที่แบบเงินมันจับต้องไม่ได้อะค่ะพยายามเลือกวิธีที่จับต้องได้แล้วเก็บได้
อืม อืม
save ได้ถึงเวลาหอบไปใช้ได้เปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดใช้จ่ายได้ง่ายที่สุดให้เลือกวิธีนั้น
ทอง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดอยากให้การเงินมันเฟื่องฟูต้องไหว้ที่ไหนต้องมูที่ไหนหมอปลาย
ปีนี้ไหว้พระตรีมูรติค่ะมหาเทพมาแรงเวลาไหว้ต้องจุดธูปสิบหกดอกใช้ธูปดำนะจ๊ะ
อ๋อ ส่วนการสวดมนต์ล่ะควรจะแบบต้องบทไหนที่แบบอ่ะทุกทุกวันก็ได้ก็ดี
อืม อืม คือบทสวดมนต์บางคนบอกไม่มีเวลาใช่ไหมเปิดฟังก็ได้เปิดยอดพระกันเปิดธรรมจักร
อืม
แล้วก็พาหุงสามบทเนี้ยยอดพระกันเนี่ยคือเสริมโชคเสริมการงานเสริมการเงินธรรมจักรคือแก้กันป้องกัน
อ่า อืม อืม
พาหุงนี่คือป้องกันรอบด้านแต่ถ้าเสริมความรัก
อ่ะ
กรณียเมตตาสูตรสี่บทเนี้ยเปิดวนไปวนมาเสร็จกลับบ้านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงกรวดน้ำจบ
เอาจริงนะหมอปลายเหมือนจะได้มาพักผ่อนแต่งงมากไม่ได้พักจ้ะ คุยยาวมากเดี๋ยวให้หมอปลายทานนะคะเต็มที่เลยวันนี้เพราะว่าซานิพามาพักผ่อนแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีแขกรับเชิญอีกคนนึงรออยู่เขาอยากมาเจอหมอปลายอีกหมอไม่ได้พักแล้วล่ะ
โอเคค่ะอืม จ้ะ ไอ้ยะ
ให้หมอให้หมอกินก่อนอ่ะหมอกินก่อน
งั้นขอกินก่อนนะ
ให้หมอกินก่อนหมอเอาเลยค่ะ แขกรับเชิญคนนี้ค่ะสวยด้วยรวยด้วยและเป็นสายมูด้วยแล้วเขาบอกว่าขอเจอหมอปลายสักครั้งในชีวิตค่ะพี่เปิ้ลภารดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามได้หมดเลยใช่ป่ะ
ได้หมดเลย
จริงป่ะ
อืมอืม
อุ๊ยเอาอย่างนี้ดีกว่าหมอปลายอยากบอกอะไรหรือเปล่าคะ
ขอขอดูหน้านี้
นี่ยิ่งกว่าเจอผู้ตอนวันแรกอีกนะ
พี่สายมหาเทพเลยใช่ไหมคะ
อุ๊ย
ไหว้เทพหนักๆอยู่แล้วไหว้ให้หนักกว่าเดิมปีนี้
ค่ะ จริงเหรอคะ
ดังกว่าเดิม
จริงเหรอ
นะ
อุ๊ยสงสัยนางเอกต้องเข้าแล้วแหละบทนางเอกอ่ะ
ใช่บทบทนางเอกต้องมา วันนี้
เออ
หมอปลายเขามีของดีมาให้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวให้หมอปลายเล่าให้ฟังมันคือคืออะไรคะ
อุ๊ย
อ่าโอเคมีของที่ระลึกมาแจกนะคะเป็นยันของท่านยมแปะทางสามแพร่งกันผีกันของกันสิ่งไม่ดีกันแรงกระแทกทำธุรกิจเนี่ยต้องมีแปะไว้เลยจะกันแรงกระแทกทุกอย่างยังไงเงินก็เข้า
อืม ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
จ้า
เรามีวันนี้นะคะ มีให้ทั้งหมด เก้า รางวัล แต่คุณผู้ชมต้องรอฟังคำถามท้ายรายการให้ดีๆ ค่ะ หมอปลายจ๋าเรื่องดวงเรื่องอะไร เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ต่อนะคะ หมอ
โอเคค่ะ
อืม
ปลายค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เปิ้ลไอ้คำที่พี่เปิ้ลพูดว่า หมอไหนก็ช่วยไม่ได้นี่คือยังไง
คือหมายถึงหมอดูไหนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้นะ
อืม
ถ้าเราปล่อยตัวเราเองเนี่ยให้มันไปตามกาลเวลานี่ปีนี้อายุสี่สิบแล้วนะ
อืม
ลูกสองสามีหนึ่ง
อืม
เราเคยที่เอาเวลาทุ่มไปให้ลูกหมดเลยให้สามีหมดเลยแล้วก็ไม่ดูแลตัวเอง
อืม
แล้วพอมาส่องกระจกอีกทีเฮ้ยผิวหน้าตัวเองเป็นแบบนี้เห็นไหมทั้งริ้วรอยหน้าผากตรงหางตาตรงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันมาแบบมาหมดเลยแล้วมาคือเป็นจีบๆด้วย
อืม
แล้วผิวเนี่ยนะแห้งแบบแห้งมากจับไปนี่คือสากมือเลยแล้วคือเราเนี่ยก็คือเป็นสาวลูกครึ่งอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความที่สีผิวเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่สม่ำเสมอกว่าพวกผู้หญิงโทนเอเชียทั่วไป
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้นะคือเข้มแบบเข้มมากอะ
อืม
เข้มจะรู้สึกว่านี่คือตัวเราหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มองตัวเราเราก็รู้สึกว่าเราเราไม่อยากเป็นอย่างนี้อ่ะเอ๊ะเราจะปล่อยตัวเราเองไปให้เป็นเหมือนแบบตอนนี้หรือว่าเราจะกลับมาดูแลตัวเองดีแล้วพอดีเราก็ทำพิธีกรเหมือนกันพี่ปุ๋ยนิทัศน์เนี่ยเขาก็มาออกรายการแล้วเขาก็มาขายครีมเนี่ยแหละเขาก็มาพูดนู่นพูดนี่เออเราก็นั่งนั่งฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดในใจมันดีจริงๆหรอ
อืมอืม อืม อืม
เขาก็มาบอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวปุ๋ยจะล้างหน้าสดให้ดู
อืม
แล้วเขาก็ล้างหน้าสดอะตอนนี้
จริงเจ้าแห่งการโชว์หน้าสด
หน้าสดแล้วเป็นผู้ชายอ่ะคือหน้าดีกว่าเรานะตอนนั้นอีกอ่ะ
อืม อืม
เราเลยตัดสินใจที่ใช้ตามเขาอ่ะวันนั้นเลย
อืม
อันนี้นะคะคือเซรั่มไตรจีน่าที่พี่ปุ๋ยอ่ะมาขายวันนั้น
ค่ะ
กลับมาบ้านคือเปิดกระปุกแบบเฮ้ยเนื้อมันเข้มข้นมากอ่ะแต่เข้มข้นเนี่ยรู้เปล่าว่าพอทาเข้าไปเข้าสู่ผิวอ่ะมันซึมไวมากนะมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแล้วคือมันใช้ได้หมดทุกส่วนของใบหน้าทั้งใต้ตาเอยหน้าผากคอเคอ
ค่ะ อืม ไม่จำเป็นต้องมี day night eye cream ไม่ต้อง
เออ ใช่ไม่ก็คือมันกระปุกเดียวจบไงแล้วคือพอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บเรารู้สึกมันนุ่มชุ่มชื่นขึ้นเนยแบบคืนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคือมันไม่แพ้ด้วย
ค่ะ อืม อืม
เราก็เลยบอกกับตัวเองว่า ถ้าอย่างเงี้ยเราต้องลองใช้ต่อไปเรื่อยๆให้มันต่อเนื่องดีกว่าเราจะได้ดูถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยไงว่าของเขาดีจริงไหมมันไม่ใช่แบบเออมาพิสูจน์กันที่คืนแรกอะไรเงี้ยก็เลยใช้ไปหมดสักประมาณแบบสองกระปุก
ค่ะ อืม
คืออันดับแรกเนี่ยผิวนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มแบบชุ่มชื่นขึ้นเยอะเลยอะและไอ้ริ้วรอยที่เคยเล่าให้ฟังอะที่ว่ามันเป็นจีบที่หางตาตรงหน้าผากตรงร่องแก้มเงี้ยเฮ้ยมันก็ตื้นขึ้นเยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญสีผิวบริเวณตรงเนี้ยแลดูกระจ่างใสขึ้น
อืม
อย่างนี้นะซานิคือของดีจริงๆเนี่ยมันต้องพิสูจน์ได้อย่างพี่ปุ๋ย
ถูก
ขออนุญาตเปิดหน้ากากนะคะ
ครับ แต่งแค่เนี้ย
อืม
อู้ถ้าเป็นหนูนี่ใช้กี่แผ่นเนี่ย
อืม
เฮ้ย ใสมากคือคือเทียบได้เลยว่าฝั่งที่แต่งอ่ะกับฝั่งที่ไม่แต่งอ่ะคือแต่งพี่เปิ้ลแต่งหน้าบางมากนะ
คือเราแต่งแค่นี้คือแค่แบบว่านิดๆหน่อยๆทาแป้งทาแบบแก้มปากก็คือออกจากบ้านได้แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนคือต้องโบ๊ะหนามากเลยอยากจะมาบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เองนะว่าคุณเนี่ยจะอยากมีผิวแบบเปิ้ลในรูปแต่ก่อนนั้นหรืออยากจะมีผิวแบบเปิ้ลณปัจจุบันนี้ที่ล้างหน้าโชว์ให้เห็นคุณสามารถเลือกได้ตัวคุณเองค่ะถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้แล้วคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วกดมาที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอย่าเสียสิทธิ์นี้ให้ใครนะคะเพราะว่าสิทธิพิเศษที่เปิ้ลมามอบให้วันนี้ก็คือเซรั่มไทรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ค่ะยังไม่พอแถมขนาดพกพาไปอีกหนึ่งและยังไม่พอนะคะนี่โฟมล้างหน้าอันนี้ที่มากี่ทีกี่ทีทุกคนก็แย่งกันหมดเราไม่ขายนะคะเราแถมไปให้เลยฟรีๆมูลค่า
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเปิ้ลมีสิทธิพิเศษมอบให้เพียงแค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นสี่ชิ้นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่หมดนี้ แปดพันหกร้อย บาทค่ะแต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรมาโทรมาเลยตอนนี้นะคะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเพราะว่าเซตนี้นะคะเขาใช้ได้ถึงสามเดือน
ค่ะ
ตกต่อวันเนี่ยไม่ถึงสามสิบห้าบาทรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณจะได้นะคะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาและแถมโฟมล้างหน้าอันนี้นะคะหมดนี่
อืม
แปดพันหกร้อย บาทจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นให้ดูกันนิดนึงว่าโฟมตัวนี้
ค่ะ
ทำไมมากี่ทีกี่ทีก็หมดแล้วทุกคนเขาถึงต้องแย่งกันดูเอาเองว่าประสิทธิภาพของเขาดีขนาดไหนอันนี้เป็นลิปสติกนะ
อืม ค่ะ
จูบไม่หลุด อ่ะทาลงไป แล้วโปะไปแค่นี้ค่ะ
ปั๊มเดียวเท่านั้น
แค่นั้นไม่ต้องอะไรมากแล้วไม่ต้องถูเยอะด้วย นี่
โอ้โห
ออกหมดแล้วเห็นไหมคะสะอาดหมดจดเนี่ยเพียงแค่ขั้นตอนเดียวแล้วไม่ทำให้ผิวแห้งตึงด้วยไม่ขายนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าอันนี้แถมให้ฟรีกับเซตนี้เท่านั้นที่คุณโทรมาให้ทันนะคะโทรมาตอนนี้ที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งแถมหนึ่งแถมขนาดพกพาและแถมโฟมล้างหน้าหมดนี่ แปดพันหกร้อย บาทจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะและจะบอกว่ามีนักแสดงอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหมูดีโลกพี่นีโน่พี่ปุ้ยพี่มนต์วันพี่ปานธนพรพี่กิ๊กมายุลินพี่คิมเชฟป้อมและล่าสุดพี่แซมยุรนันท์
ค่ะ ใสหน้าใสมาก
แอบซุ่มใช้มาเป็นปีอ่ะแล้วเขาเห็นผลดีขนาดนี้เลยตัดสินใจที่จะเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดให้กับไตรจีน่านะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณตัดสินด้วยตัวคุณเองค่ะว่าคุณจะเลือกผิวหน้าคุณแบบไหนรีบโทรมาตอนนี้ค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาอีกหนึ่งแถมโฟมล้างหน้าอีกหนึ่งหมดหนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรเครดิตได้ของถึงมือก่อนค่อยจ่ายก็ได้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหารีบโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนอย่าเสียสิทธิ์นี้ให้ใครค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะมาบอกต่อความสวยนะคะคุณผู้ชมคะก่อนจบรายการเหมือนเดิมเลยค่ะมีคำถามมาถามท้ายรายการนะคะไปตอบกันได้เลยตอนนี้ที่เพจปากต่อปากของเราคำถามวันนี้ก็คือหมอปลายรับเคสมากที่สุดต่อวันกี่เคสค่ะของรางวัลนะคะคือของที่ระลึกจากหมอปลายเก้ารางวัลค่ะรีบตอบกันเข้ามานะคะแล้วสัปดาห์หน้านะคะเราจะไปปากต่อปากกับใครฝากติดตามด้วยค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันเสาร์เวลาบ่ายสองนะคะและอย่าลืมนะคะดูย้อนหลังได้ทาง
ค่ะขอบคุณมาก
MyChannelOfficial ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเตือนด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะลงลิฟต์ค่ะ ปลายหมอปลายฝากหน่อยได้ไหมคนที่เขาดูอยู่ตอนนี้เขาควรจะใช้ชีวิตแบบไหน
ถูกต้อง คืออย่างน้อยๆคือต้องเก็บเงิน อย่าขี้เกียจ อย่าคิดว่าอยากจะเป็นแต่เจ้าของธุรกิจ
อืม อืม
อะไรก็ได้ที่ทำให้ได้เงินมั่นคงและถาวรเก็บไว้ก่อน
ค่อยๆทำไป
อ่าค่อยๆทำอย่าเพิ่งออกจากงานกลัวที่สุดคือปีนี้จะมีคนออกจากงานเยอะ
อืม
แล้วจะเริ่มธุรกิจของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็จะล้มกันทั้งหมด